เช้าวันจันทร์หน้าร้านปากทางบาร์เบอร์ เสียงจักจั่นร้องแข่งกับเสียงวิทยุธานินที่น้าอ๋อยเปิดเพลงลูกทุ่งเบาๆ จิ๋วหลิวนอนตาแป๋วมองลูกค้ารอคิว ทันใดนั้น ป้าจิตวิ่งกระฟัดกระเฟียดอข้ามถนนมาหายใจหอบแฮกๆหน้าดุยิ่งกว่าตอนเจอลูกค้าขอเซ็นมาม่า ป้าจิตเสียงดังลั่น น้าอ๋อย บอกจ่าเฉยให้ฉันหน่อยมีคนแถวนี้แอบนินทาฉัน น้าอ๋อยละมือจากปัตตาเลียน โอยป้า ใครมันช่างกล้าป้าจิตเราเป็นถึงนางฟ้าหน้าศาลากลางแท้ๆเชียวนะ ป้าจิต มันว่าอะไรไม่ว่ามันว่าเสียงฉันเหมือนหม้อหุงข้าว ใบเก่า เวลาน้ำแห้ง ทุกคนในร้านนิ่งเงียบ แล้วจู่ๆไอ้กุ้งแห้งก็หัวเราะพรวดออกมา ไอ้กุ้งแห้ง ฮ่าฮ่าฮ่า เออ เอ้ย หม้อหุงข้าวเหรอป้า ผมว่าเขาอาจจะหมายถึงเสียงน่ารักก็ได้นะป้า ป้าจิต มึงนั่นแหละ มึงพูด ไอ้กุ้งแห้งยกมือปฏิเสธรัวๆ บ่แม่นเด้อ ผมแค่คำเฉยเฉยผมไม่ได้พูดอ10 นาทีต่อมาจ่าเฉยปั่นจักรยานตราจระเข้มาจอดหน้าร้าน จ่าเฉย ไหนไหนใครมันนินทาแม่ค้าผู้น่ารักประจำหมู่บ้านของเรา เดี๋ยวข้าจะสอบเอง น้าอ๋อยหยิบหวีชี้ไปที่จ่าเฉย อ้าวแล้วเมื่อวานจ่าไม่ใช่เหรอ ที่บอกว่าเวลาป้าจิตบ่น เหมือนลำโพงแตกช่วงพายุเข้า จ่าเฉยสะดุ้ง เฮ้ย มันคนละเรื่อง ข้าบอกว่าเสียงเหมือนพลังแม่ศรีเรือนแบบดิจิทัล เจ๊ฝ้ายที่นั่งตีเลขอยู่แกล้งหยอด แต่ฉันได้ยินอยู่นะว่ามีคนพูดว่าเวลาเดินป้าจิตเหมือนเสียงขาหม้อกระทะลากพื้น ตาสมที่เพิ่งจูงจักรยานผ่านมาได้ยินพอดี หยุดหัวเราะไม่ไหว ข่อยฮู้แล้ว ไอ้จอด เองนั่นล่ะ ขี่ไอ้บกมาบ่นเสียงดังอยู่หน้าร้านยาดองบอกว่าเสียงป้าจิตทำควายสะดุ้ง ทุกคนหัวเราะกันครืนยกเว้นป้าจิตที่ยืนงงๆจ่าเฉยยกมือขึ้นอย่างเป็นทางการ จ่าเฉย ข้าขอแถลงการณ์ในนามชมรมคนปากทาง ว่า คนนินทาป้าจิต คือทุกคนที่เคยโดนบ่นจ้า ป้าจิตนิ่งไป3 วิก่อนระเบิดหัวเราะ เออ จริงของเอง ฉันมันบ่นเก่งแต่พวกเองก็บ่นฉันกลับฮ่าฮ่าฮ่าเอาวะ วันนี้ลดราคาขนมหน้าร้านให้ทุกคน